ประวัติพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ประถมกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัย พ่อขุนศรีอินทราทิตย์มีพระมเหสีคือ พระนางเสือง มีพระราชโอรสสามพระองค์ พระราชธิดาสองพระองค์ พระราชโอรสองค์ใหญ่สิ้นพระชนม์ตั้งแต่ยังเยาว์ องค์กลางมีพระนามว่า บานเมือง และพระราชโอรสองค์ที่สามคือ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เมื่อพระชนมพรรษาได้สิบเก้าปี ได้ชนช้างชนะขุนสามชน เจ้าเมืองฉอด พ่อขุนศรีอินทราทิตย์จึงพระราชทานนามว่า พระรามคำแหง เมื่อสิ้นรัชสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์และพ่อขุนบานเมืองแล้ว พระองค์ได้ครองกรุงสุโขทัย ต่อมาเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สามแห่งราชวงศ์ พระร่วงสันนิษฐานว่าพระองค์สิ้นพระชนม์ในราวปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ รวมเวลาที่ทรงครองราชย์ประมาณ สี่สิบ ปี ผลงานพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงรวมเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงอัจฉริยภาพทั้งด้านการปกครอง เศรษฐกิจ ศาสนา และศิลปวิทยาต่างๆ ที่สำคัญยิ่งคือ พระองค์ได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นเมื่อประมาณ พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของอักษรไทยที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน พระเจ้ารามคำแหงมหาราช ทรงเป็นมหาราชองค์ที่สองของชาวไทย และทรงเป็นมหาราชพระองค์เดียวในสมัยสุโขทัย พระองค์ทรงเป็นอัจฉริยะกษัตริย์ ทรงชำนาญทั้งในด้านการรบ การปกครอง และการศาสนา พระองค์ทรงขยายอาณาจักรสุโขทัยออกไปได้อย่างกว้างใหญ่ไพศาล ด้วยวิเทโศบายอันแยบยลสุขุมคัมภีรภาพ ทั้งทรงปกครองไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินด้วยความยุติธรรม ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขกันทั่วหน้า การทำนุบำรุงบ้านเมือง เมื่อได้ทรงขยายอาณาเขตของอาณาจักรสุโขทัยออกไปอย่างกว้างขวางแล้ว พระเจ้ารามคำแหงยังได้ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองอีกมาก เช่นได้ทรงสนับสนุนในทางการค้าพาณิชย์ เลิกด่านเก็บภาษีอากรและจังกอบ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้คนไปมาค้าขายกันได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น ได้ส่งเสริมการทำอุตสาหกรรม ทำเครื่องถ้วยชาม ถึงกับได้เสด็จไปดูการทำถ้วยชามในประเทศจีนถึงสองครั้ง แล้วนำเอาช่างปั้นถ้วยชามชาวจีนเข้ามาด้วยเป็นอันมาก เพื่อจะได้ให้ฝึกสอนคนไทยให้รู้จักวิธีทำถ้วยชามเครื่องเคลือบดินเผา ซึ่งปรากฏได้ว่าเจริญรุ่งเรืองมากในระยะนั้น ในด้านทางศาลก็ให้ความยุติธรรมแก่อาณาเขตประชาราษฎร์ โดยทั่วถึงกันไม่เลือกหน้า ทรงเอาพระทัยใส่ในทุกข์สุขของอาณาประชาราษฎร์ ถึงกับสั่งให้เจ้าพนักงานแขวนกระดิ่งใหญ่ไว้ที่ประตูพระราชวังด้านหน้า แม้ใครมีทุกข์ร้อนประการใด จะขอให้ทรงระงับดับเข็ญ แล้วก็ให้ลั่นกระดิ่งร้องทุกข์ได้ทุกเวลา ในขณะพิจารณาสอบสวนและตัดสินคดี พระองค์ก็เสด็จออกฟังและตัดสินด้วยพระองค์เองไปตามความยุติธรรม แสดงความเมตตาแก่ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน เสมือนบิดากับบุตร ทรงชักนำให้ศาสนาประกอบการบุญกุศล ศรัทธาในพระพุทธศาสนา พระองค์เองทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภก ได้ทรงสร้างแท่นมนังสศิลาไว้ที่ดงตาล สำหรับให้พระสงฆ์แสดงธรรม และบางครั้งก็ใช้เป็นที่ประทับว่าราชการแผ่นดิน ด้านการศาสนา ในสมัยพระเจ้ารามคำแหงมหาราชนั้น ปรากฏว่าศาสนาพุทธได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาก เพราะพระองค์เลื่อมใสศรัทธาอย่างมาก เช่นเมื่อมีคนไทยเดินทางไปยังเกาะลังกา เมื่อบวชเรียนตามลัทธิลังกาวงศ์ คือถือคติอย่างหินยาน มีพระไตรปิฎกเป็นภาษามคธ แล้วเข้ามาตั้งเผยแผ่พระพุทธศาสนาอยู่ที่เมืองนครธรรมราชนั้น พระเจ้ารามคำแหงยังได้เสด็จไปพบด้วยพระองค์เอง แล้วนิมนต์พระภิกษุขึ้นมาตั้งให้เป็นสังฆราชกรุงสุโขทัย และได้บวชในคนไทยที่เลื่อมใสศรัทธาต่อมาตามลำดับ ต่อมาพระเจ้ารามคำแหงมหาราชได้ทำไมตรีกับลังกา และได้พุทธสิหิงค์มาจากลังกา แลนับตั้งแต่นั้นมา คนไทยจึงได้นับถือลัทธิลังกาวงศ์สืบมา